มาแล้วครับ
อุ้ย
ยินดีต้อนรับสู่บุรีรัมย์ ไม่หนาวอย่างที่คิด
ย้อนแสงซะ
ไม่หนาวอย่างที่คิด ร้อนอยู่ ไม่พูดอย่างนี้มันไม่เกิด ไอ้กาฟี เราไม่มีหน้ากากด้วยอ่ะ ของมันเรื่องในบ้าน มาบุรีรัมย์ ถามใครนะ
อากาศยานบุรีรัมย์
มาบุรีรัมย์ สามครั้งที่สาม ย้อนแสงเวอร์ ดูตาดิ
ต้องมาอยู่ข้างหลัง
ลุงเอเรียนโรงเรียนเดียวกันป้าแมว
ต้องมาอยู่ข้างหลัง
โบสั่งให้ใคร
อืม
วันนี้มีเพลง แล้วไปอยู่ตรงไหน
ไปอยู่ตรงไหนอ๋อ
โอ้เขา inbox มาหา โอ้ยพอพี่น้อง
น้อยกำลังใจให้นะครับก็ขอให้เข้มแข็งแล้วก็สู้ๆนะครับแล้วก็ ได้นะครับไม่ต้องรีบมาหาหรือว่าอะไรไม่ต้องคิดมากไม่ต้องเครียดเดี๋ยวก็ได้เจอกันแน่นอนก็แม่หายดีก่อนนะครับรักษาตัวดีๆทานข้าวเยอะทานยานะครับใจกำลังใจครับครับ ไปเจอกันครับแม่น้อย
เขา inbox หาลุงเก๋งบอกว่าอยู่ในเต็มกัน บอกว่าน้อยเจม
มาแล้วป้าแข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยครับ
มีเพลงยิ่งยงก็เปล่าวันเนี้ย ที่แปะสีเพลงยิ่งยงที่สำเนียงเขมร อะไรสระอองสระแอง
ไม่แน่ใจว่า
เพราะวันเนี้ย บุรีรัมย์เขาพูดเขมรกันสาวสาวสระอองสาวสระแอง
สาวสระแอง
บุรีรัมย์เขามีเขมรเยอะ
อาจจะยังนะ
บุรีรัมย์เขามีเขมรเยอะ
ใช่
เพลงนี้ได้ใจ แล้วไปแล้วมาก เพลงนี้ไม่ชอบนะ เพลงสระแอง
เบาลง ไม่เอา เซอร์ไพรส์ วันผมยาวอ่ะ วันสาวผมยาว สั้นเลย
วางใส่ชุดนอนเลยนะ
เหรอ
เขาชมไง
อาจจะเป็นแฟชั่นมาก รถเราอ่ะ
คอแดงๆ
หนูแหละ
เอาผ้าอย่างเงี้ยมาแขวนคอเลย คอแดง
คอแดง คอเปียก
อืม
อ๋ออันนั้นอัปเดตแล้วไงพี่อ่ะ36แล้ว เขาเพิ่งประกาศ
นี่เรื่องมันตามหลังมา นั่งเก็บของอยู่ แล้วหันไปพูด
อืม
อะไรนะคะ
เออต้องปริ้นตั๋วไหมปริ้นตั๋วเลยไหม
เราไม่รีบ ตอนเช้า เอ้ยแล้วป้าแมวอ่ะ เดินเดินไปก่อนรอแม่อังแม่อัง
อุ้ย
มาลูดจองมาลูดให้
ไอ้
นี่ไง
คนทั้งนั้นแหละ
เดี๋ยวจะกินพิซซ่าเผื่อ พิซซ่าไปกะเพรา เดี๋ยวห่อมาให้กะเพราอะนะหน้ากะเพรา
โบอย่าลืมสั่งผัดกะเพรานะ
เห็นไหม แก้ว ทำไมเขาไม่ไปอะไรนะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
เรียบร้อยค่ะพี่
พูดเสร็จก็ลืมตัวพูดอะไรไปไม่รู้
โบเห็นภาพเลยพูดอะ
ถ้าเราอยู่นี่ เดี๋ยวพี่เดี๋ยว